ครับอัปเดตอีกแล้วอัปเดตอีกแล้วบ้านกลางทุ่งของเรานะครับ ก็ ติดตั้งวงกบ ห้องโถงเรียบร้อยแล้วนะครับก่ออิฐ นะครับก็เทคานวันนี้ได้งานเทคานนะครับ กับแกะ ขอบวงกบนะครับ วงกบที่ติดตั้งเมื่อวานเนาะ ติดตั้งเมื่อวานใช้วิธีหล่อนะครับ ผม หล่อขอบวงกบเอา แน่นตึ๊บนะครับ แน่นตึ๊บ ก็เหลือเวลานี้เราก็จะมาฉาบ สวยงามวันนี้ก็ เททับหลังด้านบนเนาะ เททับหลังด้านบน นะครับ งานปูนจะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องรอให้ปูนเซ็ตตัว แล้วก็มาติดตั้ง วงกบฝั่งนี้นะครับ วงกบฝั่งนี้ ฝั่งห้องรับแขก แล้วก็ เททับหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ งานปูนต้องรอให้ปูนเซ็ตตัวนะครับ ถึงจะทำงานได้ จะให้รวดเร็วไม่ได้นะครับ งานปูน นะครับ วันนี้ก็ได้ก่ออิฐ ผนังห้องน้ำด้านหลังแล้วก็ติดตั้ง ติดตั้ง กระจกระบายอากาศ นะครับ กระจกระบายอากาศ ก็ค่อยเป็นค่อยไปเรื่อยๆนะครับ งานปูนใจร้อนไม่ได้นะครับ งานปูน เพราะว่าการเททับหลังนี่มันจะทำให้ความแข็งแรงของ ของอิฐมันจะได้ไม่พังลงผม อันนี้ก็ได้ติดตั้งอันนี้ ช่องระบายอากาศเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น ติดตั้งวงกบอีกตัวหนึ่ง หรือไม่ก็อาจจะทำเป็น แบบทางผ่านเลยนะครับ เป็นประตูหลอกเนาะ อันนี้ก็ เท รับให้เป็นเสารับ นะครับ การเททับหลังเนี่ย เราต้องรอให้มันแห้งวันหนึ่งเนาะ แห้งวันหนึ่งแล้วค่อยก่ออิฐทับขึ้นไปอีกชั้นอีกชั้นอีกชั้น นะครับผม ต้องคอยดู ค่อยเป็นค่อยไป สำหรับงานไอ้ ฝ้าภายนอก ก็ค่อยรอดูอีกทีนะครับ ฝ้าภายนอกรอดูอีกทีนะครับผมต้องเสร็จงานภายในก่อน ภายนอกค่อยเก็บงานทีหลังนะครับเพราะว่าเราตีอันนี้กระทงฝ้าไว้หมดแล้ว ทำกระทงฝ้าไว้หมดแล้วนะครับ ก็ไม่นานเกินรอ บ้านหลังนี้ก็จะเสร็จสมอารมณ์หมาย นะครับผม สวยงามสวยงามนะครับ ห้องน้ำ ทำไมถึงว่าต้องเว้นช่องไว้อย่างนี้นะครับปกติทุกคนจะเอาเสา โผล่เสาไว้ด้านในเนาะ ไอ้โผล่เสาเสมอขอบเนาะ เสมอขอบแต่อันนี้เขาจะทำแบบห้องน้ำ ไม่มีขอบนะครับผม ก็คือเอาอิฐเสมอขอบใน มันก็จะ ดูเรียบ การบุ การปูกระเบื้องภายในมันก็จะง่ายนะครับผม ในช่วงห้องน้ำ นะครับ เพราะส่วนมากบางคนเขาก็จะก่ออิฐเสมอขอบนอกนะ แต่อันนี้คือเขาเสมอขอบใน นะครับ ทำให้การปูกระเบื้องภายในห้องน้ำมันก็จะง่ายเวลาติดกระเบื้องผนังเนาะ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ